เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการรีวิวสกินใหม่ Maple Front Capheny นี่เองนะครับผมเป็นสกินเขาเรียกว่า Capheny Maple <laughs> มีท่า warp ด้วยนะ แต่แบบว่าท่า warp ก็แจกฟรีไม่ได้อยู่ในสกินนะครับผม ถือว่าเป็นสกินคาเฟนี่ที่น่ารักนะครับ ส่วนเกมนี้จะเล่นเป็นเซตนี้นะครับผม คือผมรู้สึกว่าไม่ได้ออกดาบไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันต้นเกมมันยิงเบามากนะครับผม
I always get what I want.
เออ พลังแฝงก็เอามาเป็นแบบป้องกันตัวนะ เพราะว่าคาเฟนี่เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่สลับสายโซโล่เนี่ยเล่นโคตรยากเลยนะครับ คือมันยากเกินไป <laughs> มาดิ มาดิ มีแบทแมนรออยู่ข้างล่าง ลุย
Take care of your weapon,
เอาดิ
and your weapon takes care of you.
เอาดิครับผม ไอเคนเองมาเร็วๆเคน โอ้โห เคนแม่งไม่โผล่หัวมาเลยครับ โผล่มาช้า อืม มันฟิกไปแล้วเพื่อน ผมล่อได้ไม่เต็มที่ ช่วงแรกนี่ก็ คาเฟนี่มันตัวละครที่แบบต้นเกมมันยิงเบามากนะครับผม เอาดิ เอาดิ เฮ้ย อย่าหน้าสายเลยเฮ้ย แล้วมันไปยิงนกทำไมวะเฮ้ย อะไรกัน <laughs> ยิงนกยังไม่ตายอีกกันนี่ <laughs> ต้นเกมมันเบาเกิน ไม่เป็นไรครับ
My weapons need as much care as my skin.
ยังไงเราก็ เล่นมา เพราะว่ามันต้องรีวิวสกิน <laughs> ถ้าได้ดาบไฟฟ้ามันก็จะดีขึ้นนะครับผม คือเคลียร์เคี้ยวอะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับ เอาจริงๆสำหรับการจะเก็บดาวเล่นคาเฟนี่นี่ถือว่าแอบยากพอสมควรนะครับผม เพราะว่า meta carry เนี่ยตัวอื่นมัน
I always get what I want.
ทำอะไรมากได้มากกว่านะครับ คือคาเฟนี่ late game มันก็แรงจริงนั่นแหละนะครับผม แต่แบบตัวอื่นมันแรงแต่แบบมันเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ <laughs> ดาบไฟฟ้ามาแล้ว สายปืนกลล่อให้นะครับผมครับผมจับมันได้เพื่อน จับแล้วอย่างสวย แล้วล่อให้ครับผม เอาดิ ก็มาดิครับ เกมนี้น่าจะเล่นง่ายนะ เพราะว่ามีอเลสเตอร์นี่แหละนะครับผม
My weapons need as much care as my skin.
ถ้าไม่มีอ เลสเตอร์นี่ผมว่า เกมนี้ก็แอบเล่นยากนะครับ เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ไม่ค่อยเปลี่ยนสิ ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ จับไม่ได้เพื่อนๆ จับสวย เออ เอาดิ เนี่ยดูดิ คืออีลินเนี่ย เล่นสายเวทนะครับ ใช้ท่าหนึ่งต่อผมไปเดียวผมก็จะตายแล้วนะครับ แต่ก่อนผมจะได้เข้าไปยิงอีลินนี่คือ เหนื่อย ผมบอกเลย
This weapon is my best friend.
ขอฟาร์มก่อนแล้วกลับบ้านครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์นะครับ ถ้าวาร์ปแจกฟรีสวยดี ต้องเคลียร์ creep ครับผม มันอยู่บนกันสองตัว
Is under attack.
อีลินมาบน โอ้โห งานหยาบแล้วฮะ งานหยาบแล้ว
Our
งานหยาบแล้วครับผม
is under attack.
<laughs> โอ้โห แล้วทีมงานเรามันเพิ่งมา จับมันได้เพื่อน ยิงให้มันฟิกโยกพลาด
Enemy has been defeated.
ขอเลือกก่อนครับ
Enemy has been defeated.
ดีนะเอาพลังแฝงโล่มานะครับ คือจะเล่นสายโซโล่คาเฟนี่นี่ก็ต้องเอาตัวเองให้รอดนะครับผม
Our middle lane tower is under attack.
นึกว่าจะจับนะอลิส
Has destroyed a tower.
There are many like it,
ไม่งั้นผมจะยิง ให้
but this one is mine.
ตอนนี้ก็ยิงโอเคนะ เริ่มแรงนะครับผม
An ally has been defeated.
เคนตาย
My weapons need as much care as my skin.
อเลสเตอร์นายจับสักคนได้ไหมเพื่อน ดาบขี้มาแล้วสวยครับผม จังหวะนี้จับมูลาด ผมก็ล่อให้ดิ แต่ตอนนี้ไม่น่ารอดครับ
You have been defeated.
เกือบได้เอโร่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นธนูดูดเลือดนะครับผม เพราะว่าไม่มีดูดเลือดกดให้นี่คือเล่นโคตรยากเลยนะ มัน ต้องมีธนูดูดเลือดนะครับคาเฟนี่
This weapon is my best friend.
จับได้ไหมเพื่อนจับได้ไหม จับแล้วสวยครับผม
An enemy has been defeated.
จับแล้วผมก็ยิงอย่างเดียวครับผม <laughs> คือเอาจริงเกมนี้มันก็จะไปต่อเลเซอร์ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเลเซอร์ผมถ้าเทียบกับระยะเทลระยะ skill ของอีลินมันก็ไม่ได้ไกลกว่าเยอะนะครับผม นี่ ต่อป้อมแล้วกันเอาเลเซอร์ไปยิงป้อมนี่ก็โอเคอยู่ ยิง คนนี่น่าจะเจ็บเองนะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ฮะ โดนอีลินสวนทีเดียวผมว่าผมตัวเกือบแตก รออเลสเตอร์จับนะเกมนี้ผมจะพยายามไม่เล่นบู๊มาก มา
I always get what I want.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนด้านบนจะบวกกันอีกแล้ว ยังไงครับผม ไปบวกด้วยสิเพื่อน ขอบวกด้วยเพื่อน ขอบวกด้วยสิครับ โอ้โห โอ้โห ซีซี เยอะอะไรขนาดนี้แล้วครับ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเค ได้ซิปมา
Has destroyed a tower.
อีกนิดนึงจะมีธนูดูดเลือดแล้วนะครับ ถ้ามีธนูดูดเลือดก็
There are many like it.
เล่นบูได้ค่อนข้างโอเค
This one is mine.
แต่ต้องมีก่อน ยิงคลิรัวๆ เพราะว่าของทุกชิ้นที่ออกตอนนี้ก็มีอัตราคลินะครับ โอ้น้องเคนไม่ช่วยตีเลยเพื่อน
My weapons need as much care as my
โอเค ผมว่าผมไปเล่นเกมแบบอเลสเตอร์นี่น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวชงให้เราเลย ยกเว้นอเลสเตอร์นี่แหละนะครับ <laughs>
Get ready to die!
เลเซอร์นี่อยากให้แรงเหมือน patch เก่าๆ สมัย ROV ต้นเริ่มต้นนะ
This weapon is my best friend.
เลเซอร์ยิงทีนึงนี่โคตรแรงเลยนะครับ เอาเดโซโล่เอาไหมล่ะ จับสวยครับผม
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย มาดิ เดี๋ยวไหลนะ เดี๋ยวไหลนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับ ก็ต้องเอามายิงแรงๆหน่อยนะ Morning Star ก็มีอัตราคีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยของเซตนี้เนี่ยมันก็อัตราคีรวมๆแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
I always get what I want.
แต่ถ้าอยากให้คีเยอะๆก็ ออก Sling Sting มาอีกชิ้นหนึ่งตอน late game ก็ได้นะครับ ดูดิ เลเซอร์ตอนยิงไม่คีนี่คือเบาชิบหายเลยครับผม <laughs> รอเลสเตอร์จับนะฮะ ยิงขู่ ยิงขู่ครับผม จับได้ไหมเพื่อน สวยครับ เออ เลเซอร์ตอนมันคีมันก็แรงแล้วครับ ยิงเลเซอร์อีกทีหนึ่งสองพันครับผม <laughs> ยังไงเอาล่อมาไหม โอเค
No way.
ต้องเล่นป้องก่อนนะฮะ โอ้โห เพื่อนเราเข้าไปจับมันได้ไหมล่ะเพื่อน ผมไม่กล้าตีใกล้ๆเลยนี่ <laughs> เออ ผมแทงป้อมให้เอาดิ
Destroyed a tower.
There are many like it,
<laughs> ยิง สาดกระสุน
but this one is mine.
มาไหมมาไหม ผมนึกว่าโอเมนจะฟิกจับหรือว่าอเลสเตอร์จะทำอะไรสักอย่าง ไม่มีใครทำอะไรเลยผม ผมก็เดินล้ำให้ตลอดนะเมื่อกี้ แบบเผื่อมีจังหวะฟิกจับอะไรอย่างงี้นะครับ สงสัยจังหวะมันไม่ได้
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ค่อยว่ากันครับผม ตอนนี้ซอยด้าก่อนครับ คิรัวๆ
Shut down.
ซิลตัวแตกไปแล้วฮะ แยกดันด้านบน
Slayer has been defeated.
คือตอนนี้เราผมก็ยิงแรงมากๆแล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ พลาดก็ไม่ได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็
Dark Slayer has been summoned.
ตัวแรงเยอะนะฮะ
Your tower has been destroyed.
ยิงเลเซอร์ไปหนึ่งที เออ ตอนคีก็พันห้าเลยครับ ตอนไม่คีนี่ยิงไม่เข้าเลยครับผม สาดกระสุนเฮ้ย เอาโล่มา จับให้หน่อยเพื่อน สวยครับ เรามี เรามีดูดเลือด เรามีดูดเลือด มีดูดเลือดยิงสู้
An ally has been defeated.
เอ อ เลเซอร์ยิงหน้าแตกไปหนึ่ง เอาดิครับผม เอาดิ
Double kill!
เฮ้ย ฝั่งเราตายสามเลยเหรอ
An ally has been defeated.
อ้าว ติดแดงครับผม เดินช้า โอ้โห
Double kill.
เคนได้ของฟรีไปดี
Your team has destroyed a tower.
ยังไงเคน
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ น่าจะจบเกมนะฮะ
Get ready to die! Triple kill.
จบเกมแล้วล่ะผมว่านะครับผม
Your team has destroyed a tower.
เออ อ่ะ ก็อันนี้ถือว่ามารีวิวสกินใหม่คาเฟนี่แจกฟรีนะครับ ถือว่าเป็นสกินหนึ่งที่ค่อนข้างสวยนะครับผม แต่เอาจริงๆ เอฟเฟกต์ถ้ามันเปลี่ยนอีกนิดนึงเนี่ยมัน คือเปลี่ยนอีกนิดนึงมันก็จะดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแค่โมเดลสกินก็ ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับผม สกินแจกฟรีก็งี้นะครับ อ่ะ ยังไงก็ไปลองดูก็ได้นะสำหรับคาเฟนี่ นะครับผม
I built this.
ตัวก็เล่นสนุกดี แต่ก็ แอบเล่นยากนะครับสำหรับสายโซโล่นะครับ แนะนำว่าจะเล่นคาเฟนี่เล่นง่ายๆก็ไปกดกับเพื่อนนะครับผม จะเล่นง่ายกว่านะฮะ ยิงไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็แรงดี ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ